โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับพี่จะมารีวิวรหัสของพี่เองนะครับ รหัสที่พี่ใช้เล่นเป็นรหัสหลักนะครับ ทุกคน โอเคนะฮะ รหัสนี้มีชื่อว่า ชื่ออะไรกันมาดูนะครับ อ่านไม่ออก เออ ก็เป็นอีกหนึ่งรหัสนะครับ ที่คนใจดีนะครับให้พี่มาเล่นนะครับ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรานะครับก็จะมาดูของภายในรหัสกันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้าง แล้วมันจะมี ของที่มันแรเปล่า แต่ว่ามันคงไม่มีเนาะทุกคน เพราะมันเป็นแบบรหัสรองน้องเขาครับ ซึ่งน้องเขาก็ไม่ค่อยจะเล่นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก rank กันเลยนะครับ โอเคนะฮะ อุ้ยใครเชิญมาเนี่ย นะฮะ rank นะครับก็จะเป็นก็จะหมดจากอันดับเขาจะเป็น rank silver นะครับ ตอนนี้นะ เฮ้ย rank bronze นะครับ ส่วน ที สี่ ก็จะเป็น rank gold นะครับ โอเค อัตราการยิงหัวนะครับ ก็ดูตรงไหนว่า นี่นะครับ อัตราการยิงหัวนะครับ เล่น อ่าจำนวนที่เล่นนะครับ ในโหมดโซโล่นะครับ เล่นไป เล่นไป หนึ่งพัน เกมนะฮะ ชนะ สามสิบเอ็ด เกมนะ อัตรายิงหัว สิบแปด นะครับ ส่วนโหมดคู่นะครับ อัตรายิงหัวก็ สิบสาม นะครับ อันนี้สี่สี่นะครับ เอ้ย อันนี้โหมดทีมนะครับ อัตรายิงหัวก็ สิบสี่ นะครับ เรามาดู สี่ วี สี่ นะครับ ส่วน สี่ วี สี่ นะครับ อัตรายิงหัวนะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรนะทุกคน ก็สำหรับ สำหรับรหัสนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราต่อไปครับ เรามาดูที่ เอ่อ ตัวละครก่อนเลยนะฮะ ตัวละครนะครับ ก็จะมี เคลลี่ โจเซฟ แคโรลีน หงอคง พาโลมา แล้วก็เป็นพวก แม็กซิมกา มิเกล นิคิต้า อะไรนะครับ ก็มีเยอะพอสมควรนะทุกคน ก็มีอยู่ สิบสี่ ตัวนะฮะ เก๋ก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปนะ ก็จะเป็น อันนี้ไม่ช่างมันนะฮะ อันนี้ช่างมัน ต่อไปครับจะเป็นเสื้อผ้านะครับ ห้องแต่งตัวนะ โอเคทุกคน แฟชั่นหมวกนะ แฟชั่นหมวกครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมไม่รู้นะว่าไหนของแรไม่แรนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เวอร์วังนะทุกคน ส่วน มาทางแว่นกันนะ นี่นะครับ หน้ากากแว่นนะ นะครับ ตามนี้เลยครับทุกคน นะครับ ใบหน้านะครับ ไม่มีนะฮะ ส่วนเสื้อนะครับ อันนี้ก็จะต่างจากรหัสที่ผมรีวิวไปคราวที่แล้วนะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวผู้หญิงนะ ของตัวผู้หญิงนะครับทุกคน นี่นะครับ ไม่มีเอซุสนะรหัสนี้นะฮะ ส่วนผู้ชายนะครับเรามองไม่เห็นเนาะ เยอะอยู่พอสมควรเลยนะทุกคนก็คุ้มนะครับที่เขาให้เรามาเล่นนะก็ถือว่าดีแล้วนะครับ นี่จะเป็นส่วนของกางเกงนะครับ นี่นี่ทุกคน นี่เลยนะฮะ ตัวผู้หญิงไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี ผู้ชายก็จะเยอะหน่อยนะครับ ส่วนรองเท้านะครับนี่นะครับ โอเค ผู้ชายเนี่ยผมที่ผมดูนะน่าจะมีรองเท้าแตะนะไม่มีหรอไม่มีนะช่างมัน โอเค ส่วนชุดอันนี้ก็นี่นะครับตามนี้เลยทุกคน นี่นะ ส่วนทางนี้ครับก็จะมีนี่สามร้อยใบนะครับแล้วก็จะมีพวกนี่นะฮะ นี่ มีเหรียญแค่นะฮะนี่จะไม่ไม่ไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อเนาะ โอเคครับต่อไปนะก็จะเป็นคู่หูนะฮะ ทางด้านของคู่หูนะครับก็จะมี อึยุงกัด มีแมวเหมียวนะครับเวลหกเลยนะฮะทุกคน แล้วมีแมวอย่างเดียวนะครับอันนี้มีแมวอย่างเดียวเนาะ กดพาไปเลย ส่วนคอลเลกชันนะครับ คอลเลกชันจากท่าท่าทางก่อนเลยนะทุกคนท่าทางนะครับก็จะมีเจ็ดท่าทางนะครับ นี่ นะฮะ มีมีมีพื้นด้วยทุกคน นะครับแล้วก็มีอ่อนนะมีแล้วก็มีเซลฟี่นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น แซมมี่ชิมมี่ หากระเป๋าสะพายนะครับนี่กระเป๋าสะพาย มีไม่ค่อยเยอะนะรหัสนะ นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนพาหะก็จะมีแค่รถตุ๊กๆนะครับ มาดูที่ airport นะ มาร่มชูชีพครับทุกคน ส่วนพื้นหลังก็ธรรมดาครับช่างมันนะรูป ตานะฮะปล่อยมันไปนะฮะ ไปต่อไปไปดูที่เอ่ออาวุธครับอาวุธนะครับเป็นอันสุดท้ายละ นี่อันนี้มีก็มี skill นี้นะครับโอเคผมไม่เอาไป ใส่ไปเลย เอ เค ก็จะมีนี่นะฮะ นี่แล้วก็มีสกาชมพูถาวรนะครับ นี่ไม่ค่อยเยอะนะครับ skin ปืนไม่ค่อยเยอะนะทุกคนพอเล่นได้นะครับ ใส่ไปเลย อ่านี่จะ skin ปืนน้อยหน่อยนะฮะ อืม นี่ก็จะไม่มีอะไรนะครับ นี่แล้วก็มีนี่ครับ เอากดผิด นี่รีเสิร์ชสีทอง นี่ก็ธรรมดาอยู่แล้วเพราะมันเป็นแจกเนาะ ส่วนระเบิดก็นี่นะครับตามนี้เลย แล้วก็ไม่มีนะครับ นี่นะครับ โอเคทุกทุกคนครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรหัสหลักของผมนะครับอ่าน อาจจะผมอาจจะเปลี่ยนเล่นไปเรื่อยๆเนาะอาจจะไม่ใช่รหัสหลักหรอก เพราะผมก็เปลี่ยนเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนนะครับคนไหนนะครับ อยาก แบบจะให้ผมรีวิวรหัสอยากจะขายรหัสนะครับก็สามารถทักเฟซผมมาได้นะครับหรือว่าจะเป็น Discord นะครับ ก็ราคาก็ไม่ต้องไม่ต้องเอาแพงมากเนาะเป็นกันเองนะครับทุกคน แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับหรือว่า อยากให้ผมรีวิวรหัสใครนะครับก็ คอมเมนต์มานะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ